ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชม น้อง มีเซนส์นะครับน้องคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าเป็นลูกหลานตาเซยายมีตาจันนะครับที่เดินทางมาที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับก็จะน้องก็จะมาถึงก็จะปีนเล่นแล้วก็จะขอ อ่าช้างขอม้า อ่าอยู่ที่ในศาลตาเซแห่งนี้นะครับน้องก็จะปีนน้องก็จะขอนะครับแล้วก็น้องว่าจะหยิบ หยิบปิงปองให้ด้วยนะครับวันนี้น้องก็จะหยิบปิงปองให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเนาะว่าน้องนี่จะหยิบปิงปองให้ได้เลขอะไรนะครับน้องคนนี้คนมีเซนส์นะครับเป็นลูกหลานตาเซจะมีตาจันเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ อยากได้อะไร อยากได้ช้างยายบ่ เอาละจะเอาอะไรละลูก หาเอาเลยอยากได้อะไรหาเอาเลย เออหาเอา ได้ไก่บ่ อยากได้อะไรลูก อยากได้ไก่ เอาไก่ตัวไหนดี
ช้าง
จะเอาช้างหรือจะเอาไก่ ฮะ อยากได้ช้างหรืออยากได้ไก่ลูก
ม้า
อยากได้ อยากได้ม้าด้วย
ถ้าอยากได้บอก
บอกหวยหน่อยบอกเลขหน่อยลูก
หวยก่อน
เอาเข้าไปละ
เร่งเร่ง
เอา เอา มีไฟไม่ดูด้วยเด้อ <laughs>
อยากได้อะไรบอก
อยากได้อะไรลูก
ไหนหวยออกอันไหน
อยากได้หวยออกอะไรลูก
บอกยายสิ ชี้สิ
ฮะ
ฮะ บอกยายสิหวยออกไหน
เอาจะขี่เลย ขี่ <laughs> จะขี่เลยนะลูก ขี่ได้บ่ ฮะ ขี่ควายเลย โอ้โหขี่ควายตาเลย
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ให้บอกลูกหลานหน่อย
เออบอกหน่อยลูกขี่ควายเลย
ชี้สิชี้สิ ชี้หวยดิชี้หวยดิ
โอ้โหนั่งด้วย
ตัวไหน
อยากได้ตัวไหนลูก
โบโบ
ฮะ
บอกสอง
อยากได้อะไรอีก ขี่ควายเลยเหรอเนี่ยขี่ขี่ควายเลยนู่นนู่นไงควายเลย โอ้โห
ข้าวมัน
เข้ามัน อยากได้ม้าด้วย เอา
อ่ะมันลุยเลยกู
ระวังไฟด้วยนะลูกขี่ได้เหรอ เอาขี่เลย ขี่ม้าเลย อุ้ยสุดยอดขี่ม้าเลย ขี่ม้าเอ้า เอาขวดน้ำออกหน่อย <laughs> เอาขวดน้ำออกหน่อยเอ้ยขี่ม้าแล้วได้ขี่ม้าขี่ม้าตาเซขี่ม้ายายมีขี่ม้าตาจันแล้ว
โอ้มันกินไม่ได้ลูก
เด็กมีเซนส์นะครับ
น้ำ
มาขี่ม้าเลยขี่ม้าตาเซเลย
ยกออกเฉย
ยกออกลูกโอ้โห
ให้บอกโชคบอกลาภ
บอกโชคหน่อยลูกบอกเลขหน่อย
จะซื้อมาถวายเลย
เออจะซื้อม้าตัวใหญ่ๆมาถวายเลยบอกหน่อย บอกเลขหน่อยลูก เลขจะออกอะไรครับ โอ้ยไก่ด้วยอยากได้ไก่ด้วยเหรอ ชอบทุกอย่างเลย มานี่ชอบทุกอย่างเลย
ๆเดินดีๆเดินดีๆ
นี่ให้เล่นให้เสร็จก่อน
น้องได้ศูนย์
โอ้ขี่ควายด้วย
จบได้อะไร
น้องจบได้ศูนย์
ขี่ควายด้วยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ว่าเอาได้หกตัวให้ยายดิ
จะยกเอาเลยเหรอ
เอาไปไหน จะเอาไปไหนจะเอา จะเอาไปไหนโบอ่ะจะเอาโบไปไหน
เบอร์
โบ
เอ อ
ไปบ้าน เขา
จะเอาแต่โบวะลูก
ทั้งที
ช้างขี่
จะเอาอะไรอีกจะเอาช้างด้วย
ช้างขี่โอ้โอ้โอ้โบเกาะ เอาเอาโบเกาะเอาเอา โบเกาะเอา โอ้โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วเรียกอะไร
เอาโบ
จะเอาอย่างเดียวเลย บอกเลขหน่อยสิลูก บอกเลขหน่อยคร
จับไข่ก่อันเลิกจับไข่ก่อน
บ
มามาจับไข่เร็ว
เอาทุกอย่างเลย
โอ้ยรองเท้าน้อง เราไปเอารองเท้าน้องก่อน มาเอ้ย โอ้เจ็บแบกเอ้ยน้องไอ้ เอ้ย
อะ
หมา
มาขี่
โอ้หมา
เอาขี่ม้าแล้ว
โอ้ยขี่ไม่ได้มันตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียวจะไปนั่งขี่
หมาขี่
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เอ๊ะทำอะไรน่ะ
เอาละวางเก็บ
อยากได้ม้าเหรอ
ขี่
อยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่บ้านสะเกิงหลังคา
อยู่สังขะอยู่สังขะ
อาชัยเท้า
ไก่
ไก่
อิ่มยังอิ่มยัง
ขี่ไก่เลยอิ่มหรือยังเล่นเสร็จหรือยัง
อิ่มอิ่มยัง
โบ
โบ
โบนี่
อืมโบนี่
อิ่มหรือยังถ้าอิ่มแล้วบอกด้วย
โบสี แม่จ๋า
อืม
โบร้อนไหม
โบร้อนไหมโบโบร้อนไหม
โบร้อนไหม
โบร้อนไหมโบไม่ร้อนหรอก
โบร้อนไหม
โบไม่ร้อน
จ้ะ
โบไม่ร้อนหรอก
น้ำอยู่บนรถไง
ขี่โบเหรอ
โบร้อนไหม โบร้อนถ้าโบร้อนเดี๋ยว เอาหลังคามาให้
อืม
สามตัวตรงๆ
ถูกสามตัวได้จะเอาหลังคามาให้
โอ้ออกไม่ได้ โอ้ออกออกได้โอ้ออกได้โอ้โอ้
อิ่มหรือยังถ้าอิ่มก็บอก
มาจับนี่ก่อนแล้ว มาแล้ว จะเอา
อย่าเอา
เอาอย่าเอาอย่าเอา
จะเอากลับบ้าน
คนละคนละให้จับใหม่ให้จับใหม่เอาใหม่เลยเอาเอาลงให้ใหม่หมดเอาใหม่หมด
ใส่เอาลงให้หมด
เอาลงมา
เอาลงใหม่หมดเอามา
จับให้หน่อย
อ่ะจับขึ้น
จับ
ค่
มาลูก
ให้หน่อยจับหน่อยจับหน่อย
ะ จะซื้อจะซื้ออโบมาให้มาถวายค่ะ
อ่ะถ่าย อืม
จับตรงนี้ให้ก่อนค่ะตรงนี้ก่อน
จับเลขให้ก่อนลูก นี่จับเลขให้หน่อย
มาให้แม่มา
มาขออันหนึ่งขออันหนึ่ง อ่าอ่ามาได้แล้วอันหนึ่ง
เออ ไอตัวลบตัวลบ
ได้มาเลขสี่แล้วอ่าได้มาอีกอันหนึ่งขออันหนึ่งลูกขอหน่อยเออได้เลขศูนย์ เลขศูนย์แล้วอ่าได้อีกอันหนึ่ง เลขสองอ่ะพอแล้วลูก
พอยังพอยังพอยัง
พอแล้วครับเอาให้สองตัวมาด้วยเอาให้สองตัวด้วย
ตัว
พอแล้ว ได้ ได้นี้เด้อ สี่
เก้าเออ พอพอพอ
ได้ศ
เก้าแปด
ูนย์
กาวท่าน
เก้าแปด
เน้นกาวของเอง
ได้สอง
เก้าหก
นี่ นี่ ตัวนี้เด้อ สี่
เก้าแล้วหก
ศูนย์สอง
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
สี่ศูนย์สองจำมาให้ตัวที่สองเลยยังเกาะ
อืมนี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเป็ดหลัง
นี่นี่นี่ นี่
มาตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ สองตัวได้ตัวนี้
สวยนั่นเลย
ได้ได้หก
ได้หกกับเก้าไม่สวยด้วยนี้
เก้า ได้หกกับเก้า
ดูชีม้า
นี่
ดูดูชีม้า
ได้หกกับเก้าแล้วนี่เนาะ สี่ศูนย์สองกับหกเก้า เด็กมีเซนส์นะครับคุณผู้ชมเด็กน้อยมีเซนส์นะครับจับให้ จับให้เลขนี้นะครับคือเลข เลขสี่ ครับคนหน่อยยิบไห่เบอร์หนึ่งครับสี่ศูนย์สองกับ
ร้อนแล้วเข้าร่มไป
หกเก้า ย่ายนี่
เข้าร่มก่อน
คนหน่อยเพิ่นยิบไห่เบอร์หนึ่งเด้อนี่เด้อ สี่
ขี่ม้า
ศูนย์สอง
หกเก้า
กับหกเก้า
เข้าร่มก่อนไหม
คนน้อยๆเพิ่นยิบไห่เบอร์หนึ่งนี่คนหน่อยคนนี้
เพิ่นเคยมาบ่
นี่เด้
อืม
เพิ่นเคยมาบ่ก็บ่ฮู้
บ่เคยมา
โอ
มาเทื่อ้แรก
อืม
มาเทื่อแรกอยากขี่นั่นอยากขี่ช้างอยากขี่ม้า อยากขี่ไปทัวร์เด่นอยากขี่ควาย ก็ขี่
แกะไม้ชัยแล้วชัยแล้วแล้ว ชัยแล้ว
ยิบหายตัวนี้ยาย
บัดหาได้สูงแล้วมัน
บัดหาได้โศกน้ำเพลิน สี่ศูนย์สอง กับหกเก้า
อืม
สี่ศูนย์สองกับหกเก้า
ซื้อมาเราได้เลขตัวนี้
เลขตัวนี้ยายซื้อแล้ว สี่ศูนย์สองนี่ว่ายาย อืม
เขียนเลข
ยายมื้อนี้สิมาขอโชคกับเพิ่นบ่
เออ
สิเอาหยังมาให้เพิ่นแหน่ล่ะยาย
เอาเอาเปิดให้แน่ละ
แดดร้อนไปเข้าร่มไปโลกปะ
นั่นนี่ลูก โอ้โห
แม่ตามน้องเดิน
สี่ศูนย์สองกับหกเก้า เด็กมีเซนส์นะครับคุณผู้ชมเด็กน้อยมีเซนส์นะครับจับให้ จับให้เลขนี้นะครับคือเลข เลขสี่ ครับคนหน่อยยิบไห่เบอร์หนึ่งครับสี่ศูนย์สองกับ หกเก้า ย่ายนี่
เข้าร่มก่อน
คนหน่อยเพิ่นยิบไห่เบอร์หนึ่งเด้อนี่เด้อ
เออ
สี่
สี่ศูนย์สองหกเก้า
ศูนย์สอง กับหกเก้า
ก่อนไหม
เออ
คนน้อยๆเพิ่นยิบไห่เบอร์หนึ่งนี่คนหน่อยคนนี้
เพิ่นเคยมาบ่
นี่เด้
อืม
เพิ่นเคยมาบ่ก็บ่ฮู้
โอ
มาเทื่อ้แรก
อืม
มาเทื่อแรกอยากขี่นั่นอยากขี่ช้างอยากขี่ม้า อยากขี่ไปทัวร์เด่นอยากขี่ควาย ก็ขี่
แกะไม้ชัยแล้วชัยแล้วลูก ชัยแล้ว
ยิบหายตัวนี้ยาย
เออบัดหาได้สุกเนาะมันเนาะ
บัดหาได้โศกน้ำเพิ่น สี่ศูนย์สอง กับหกเก้า สี่ศูนย์สองกับหกเก้า
ซื้อมาเราได้เลขตัวนี้
เลขตัวนี้ยายซื้อแล้ว สี่ศูนย์สองนี่ว่ายาย อืม
เขียนเลข
ยายมื้อนี้สิมาขอโชคกับเพิ่นบ่
เออ
สิเอาหยังมาให้เพิ่นแหน่ล่ะยาย
เอาเอาเปิดให้แน่ละ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ